Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ตำรวจทำเนียบ 150 ราย เดือดร้อน โอดยังไม่ได้รับเบี้ยเลี้ยง คนละประมาณ 6,800 บาท เกือบจะปีแล้ว ตั้งแต่ม็อบทะลุแก๊สบุก เมื่อสิงหาคม 2564 วันที่ 6 มิถุนายน 2565 รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาล เปิดเผยว่า ขณะนี้เกิดความคลางแคลงใจขึ้นในหมู่ตำรวจทำเนียบรัฐบาล หรือเจ้าหน้าที่ตำรวจของกองกำกับการ 4 กองบังคับการตำรวจสันติบาล 3 จำนวน 150 นาย ที่ได้รับความเดือดร้อน จากกรณีไม่ได้รับค่าเบี้ยเลี้ยงในการปฏิบัติหน้าที่ประจำทำเนียบรัฐบาล ดูแลความเรียบร้อย ในขณะที่มีกลุ่มผู้ชุมนุมทะลุแก๊ส ปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลที่เคลื่อนไหวทางการเมือง ในช่วงเดือนสิงหาคม ถึงกันยายนของปี 2564 คนละประมาณ 6,800 บาท หรือคิดรวมเป็นเงินประมาณ 1,020,000 บาท แต่จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงจำนวนดังกล่าว ซึ่งจากการสอบถามผู้ที่เกี่ยวข้องยังไม่ได้รับคำตอบเช่นกัน อย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นสวนทางกับนโยบายของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่เคยมอบนโยบายให้ผู้บังคับบัญชาดูแลสวัสดิการและความเป็นอยู่ของตำรวจชั้นผู้น้อยให้ดี ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ